สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ทางเต็นท์ยีนออโต้คาร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปดูรถบ้านที่ดอนเมืองนะครับ นี่ฮะ เป็นลูกค้าที่นัดไว้นะครับ รถบ้านแท้100%เหมือนเดิมนะครับ ไปครับ let's go
20 minutes later.
ครับขณะนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงฮะ รถบ้านแท้100%กับเจ้า ISUZU D-MAX นี่กันเลยนะครับ แล้วก็จะสวยๆจ้ำๆกันแบบนี้เลยนะ เจรจากันนิดหน่อยนะครับ นี่ครับเป็นเราการันตีแน่นอนครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ สร้างสวยๆเครื่องยนต์นิ่งๆกันแบบนี้เลย ลูกค้าการันตีเช็คศูนย์ตลอดด้วยครับ นี่ก็เจรจาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ รถบ้านคุณภาพ เข้าศูนย์เหมือนเดิม ก็ได้ สภาพกิ๊บๆกันแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีรอยขีด รอยชนรอยข่วนนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าเป็นรถบ้านที่ใช้งานจริงนะครับ ก็จะนิดๆหน่อยๆเท่านั้น สวยๆอีกหนึ่งคัน
1 hour later.
ครับแล้วเจ้ารถบ้านที่เราไปเอามานะครับตอนนี้ก็อยู่ทางเต็นท์ยีนออโต้คาร์เรียบร้อยแล้วนะครับทางเราก็คลีนทำความสะอาดนะครับฆ่าเชื้อแบคทีเรียภายใน ให้คุณลูกค้าเปรียบเสมือนรถมือหนึ่งกันไปเลยทีเดียวนะฮะรถบ้านแท้คุณภาพเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ก็จบกันไปอีกหนึ่งคันนะครับเหมือนเดิม รถสวยๆรถบ้านคุณภาพนะครับเต็นท์ยีนออโต้คาร์นะฮะ นี่เรียบร้อยครับ
รถสวย รถงาม คุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์ สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร